เที่ยวยืดก็กินหมดได้ทำไมแมลงชอบกินได้แสดงว่ามันต้องมีระบบย่อยอาหารที่สามารถสลายไซยาไนด์ได้ถูกต้องไหม นี่แหละคือต้นพันธุ์ชาติ
ใช่เอาความภูมิปัญญาต่อสุมินอธิบายต้นพันชาติในแง่ของความเชื่อศรัทธาหน่อย
ถามสั้นๆว่า
พูดเป็นพยาก็ได้
ทำไมต้องชื่อพัน
อธิบายใหม่อธิบาย
ชาติ
เอา
พันชาติ
ปากไพบูออกเนี่ยพูดมันจะได้ชัด
สงสัยไหมทำไมเขาชื่อว่า พันชาติพันชาติ ท่านจุมพลตอบหน่อย <laughs> เขาบอกว่าเนื้อมันแข็งมาก อยู่ได้เป็นพันปี หรือว่าคนเกิด พันครั้งนี่ต้นไม้นี่ก็ยังไม่ผุ ที่จริงแล้วก็คือมันแข็ง มันแข็งนะครับแข็งมาก
ไม่กินตัวไม่กิน
ตัว
เจาะ
กินยาก
แก่งมันปวกไม่
มันเคี่ยวมันแหว่ง
<laughs>
ต่อทีนี้ที่ว่าอยู่ได้เป็นพันปี ปราสาทหิน เคยเห็นไหมปราสาทหินปราสาทหินพิมายปราสาทหินพนมรุ้ง
อันนี้เครื่องพิสูจน์
ไอ้ตรงที่หินที่รองทับเขาเรียกว่าทับหลังอ่ะ เขาทำด้วยไม้เนี่ย มันจึงอยู่ได้เป็นพันปี ไม้พันชาติเนี่ยพอต้นใหญ่ๆขึ้นมาเลื่อยเป็นแผ่นใหญ่เลยเนี่ยคนโบราณเขาจะใช้สร้างปราสาทหินรองรับหินแรง เคยเห็นไหม หินแรง ในปราสาทหินพิมายปราสาทหินพนมรุ้งปราสาทหินทุกแห่งที่มีทับหลังอยู่ที่ถูกขโมยไปอยู่เมืองอเมริกาบ้างอะไรพวกนี้ ที่ไอ้คาราบาวคาราแบะมันร้องอ่ะ
นี่บันทึก
นั่นประเด็นที่หนึ่งที่ความเป็นไม้แก่งที่
ไหมเนี่ย บันแล้วครับ
ท่านสุมินว่าเมื่อกี้นี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาจะใช้ เปลือกเนี่ย ไปทำยาสัก จะได้ยินไหมยาสั่ง แต่ผสมกันมีเครื่องหลายอย่างผสมกันเนี่ยผมไม่อยากพูดเพราะว่าถ้าพูดไปแล้วกลัวเธอไปสั่งคนนู้นคนนี้ มันจะลำบาก แข็งที่สุด และไม่ปะทุ ต้นสแกนี่มันจะแตกไอ้นี่มันจะไม่แตก
ช่างตีเหล็กก็เลยชอบ
ช่างตีเหล็กก็เลยชอบนี่มันเชื่อมโยงไปถึงอุตสาหกรรมการตีเหล็กของชุมชน แล้วคนอยู่ไฟเมื่อก่อนก็จะใช้ไม้ตรงนี้ พวกรุ่นปู่ย่าตายายเราที่มาอยู่ไฟไม้สแนนไม้กระดานแผ่นเดียว
ไม้ตะแนน ไม้สะแนน
นะอยู่แล้วก็ เอียงก้นเอียง
ปิ้งทีละด้าน
ปิ้งเอารู้อีก
<laughs> ทันเกิดทันอยู่ค่ะ
ปิ้งทีละด้านเพื่อให้คนอยู่ไฟมด
เห็นคุณแม่
หมากมันนี่เบื่อใช่ไหม
ด้านไป
หมากมัน
เนี่ยต่อเนื่องไปอีกใครอธิบาย
ไม่แน่ใจครับ
ลูกมัน
เสริมอีก
เรารู้แต่ยอดจะมีสารไซยาไนด์เหมือนอยู่กลุ่มเดียวกับพวกมันสำปะหลัง
สุมิน เป็นขยามีไหม
ไม่มีครับ
ไปหามันมีอยู่
หาใส่
หาไปหาไปค้นมานักเขียน
รวมแล้วเราได้การบ้านครบทุกคน
แม้แต่ผู้ติดตามอาจารย์ยังได้การบ้านเนี่ย
ไป นี่เสาอะไร เนี่ยพระครู
เพื่อจะ
บวชไว้อย่างดีเลย คืออะไร เครือจาน เครือจานมีประโยชน์ยังไง เครือจานมีประโยชน์ยังไง สุมินอธิบายหน่อย รู้ไหม
อาจารย์อธิบายเชิงวิชาการครับผม
กวาวเครือเขาเรียกกวาวเครือ
ส่วนมากอธิบายเล่นๆ
กวาวเครือเนี่ย เขาจะเอาไปเป็นยา สมัยโบราณใครที่นมน้อยๆ ไม่ต้องไป
เร่งน้ำนม
เติมไอ้ซิลิโคน
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็จะมากินยาต้มนมก็จะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น หัวเราะอีกชอบใจดู
เนี่ย จ้องไว้เลยนี่
จ้องไว้แล้วพวกนมน้อยๆเนี่ยกวาวเครือต้องไปดูใน โอสถพระนารายณ์เป็นตำราสมัยโบราณ กวาวเครือ ต้นกวาวมีสองประเภทนะ กวาวเครือนี่คือประเภทหนึ่งอีกประเภทหนึ่งคืออธิบายหน่อยนะ อีกประเภทหนึ่งคือเป็นกวาวต้น ต้นตรงที่ดอกแดงๆน่ะ นั่นกวาวต้นนะ
อันนี้เป็นฐานเรียนรู้พวกหนูเลยลูก เป็นฐานเรียนรู้ของพวกหนูเลย บ่อยไหมปีหนึ่ง ความรู้ในเรื่องของต้นไม้ค่ะก็
นี่ต้นอะไรนี่
อะไรนะช้างเหรอลูก ต้นอะไรนะช้าง
จำไม่ได้ทุกทีถ้าเรื่องบอกไปเลยลืมหมดหรือยัง
ต้นอะไรนะช้างลูก สะเดาช้าง ใช่ไหม
พอพูดถึงช้างผมก็นึกถึงว่าต้นช้างนาว เข้าใจไม่รู้จักต้นช้างนาวไหม
ช้างน้าวค่ะ
คือยังไง ช้างนาวอ่ะ ช้างมันดึงมากินใบได้
น้าวก็ดึง
ต้นช้างนาว
น้าวโน้ม โน้มน้าวนี่แหละ
ต้นช้างนาวมันจะอยู่ใกล้ๆกับต้นชะเอมไทยอ้าวชะเอมไทยรู้อีก
ชะเอมไทยชะโอม ผักขา
ไปดูทางนู้น มันอยู่จะใกล้ๆกับหัวอ้อย
แต่มันเป็นคนกันเลย
ป่าไม้ในพื้นที่ต่าง
ส่วนมากจะมีป่า
สับสนบ้างเพราะว่ามัน
จำใบบ้าง
ได้สัก10 ชื่อนะ
ต้นใบ เพราะว่ามันมีการเดินสำรวจอยู่ค่ะตอนนั้นก็มีการจดบ้าง
เวลาจำก็จำแบบนี้ ต้นไม้มันมี
ไม่ครับ
ต้นไม้มีสองระดับ
ของเด็กไปแล้วนี่ยัง
ระดับสูงระดับกลางระดับล่างเราก็จำเอาสัก
น่าจะรู้บ้าง
สามสามสาม ก็ได้แล้ว9แล้ว10แล้ว อันนี้สะเดาช้าง ที่เรียกว่า
ผมบอกว่าไงนะ ตูมกาผิดอยู่แล้วครูจะสอนผิด
อะไรนะ ต้นคก ต้องแร่งอะไรพวกนี้ ป่าแบบนี้ไม่รู้หมีเปล่า
ไม่ใช่
ที่อยู่เพราะตอนนั้นคือไปเดินสำรวจแล้ว
อยากรู้เหลือเกิน
จำชื่อได้แต่ว่าจำแบบต้นไม่ได้
ดัจจริต
อย่างนี้มันก็มีเราเห็น
ไอ้เนี่ยอยู่ในพม่าอยู่ในมอญเนี่ย เขาจะใช้เปลือกเนี่ยมาทำแป้ง
แล้วตูมตัง
ต้นใดรู้จัก
ไม่ใช่ถุงพลาสติกหรอก
ใช่ค่ะมันน่าจะเป็นขยะที่
เรียกว่าตูมตัง
มันคืออะไรอ๋อ
ไม่ใช่ตูมกา
ขยะน่าจะ
หรือพญาจา
แพมเพิร์ส
กองขยะ
เรียกในพญาจา
เคยเป็นขยะเก่าไหม
ไม่ค่ะคือชุมชนเขาไม่มีรถเก็บขยะแล้วก็จะไม่มีที่ทิ้งขยะของชุมชนเลยค่ะแล้วเขาก็จะเอาทราย
ขยะที่ขึ้น
มันนั่นเนาะ มันเหมือนมันบวมเนาะ
เขา
เพราะว่าแต่ก่อนเขามีการ
มีติด แพมเพิร์สเด็ก
กลบขยะไว้
หรือว่าแพมเพิร์สผู้ใหญ่ นี่ขยะติดเชื้อนี่
ต้นเหมือนกันใบคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นเขา
อืม
มีหนาม
อืม อืมเข้าตรงนั้นใช่ แล้วก็กิ่งด้วย
เนี่ยแพมเพิร์สอืม
มีติดแพมเพิร์ส
ค่ะ
ภาษาอีสานเขาเรียกว่า คล้ายต้นนี้นะเป็นเถานะ เขาเรียกว่าต้น
เรามีการเก็บขยะ
เกินตอนนี้กิจกรรมพวกเราทำตรงนี้เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ 157 ไร่
เป็นยาเหมือนกัน ครับแต่มีหนามใบเหมือนกัน
100 ไร่แล้วเกิน100 ไร่
มีหนามแต่ใบเหมือนกัน
หลายอยู่
กับต้นตุมดังนี่อะไรแล้วอีสานเรียก
กระสัง
ไม่ใช่
นี่ก็ขยะ
คนทา ต้นคนทาหมากคนทา ต้นคนทา มันเหมือนกับต้นคล้ายๆใบเหมือนกับต้นตูมตังนี่แหละ
โททาคนทา
แต่ว่าไอ้นั่นเป็นเถา มีหนามเหมือนกัน
ฝั่งนี้เรียกต้นสังกันซะหมดแล้ว
นะ
3 นาทีแล้วปิด
ฝั่งนี้เรียกสังปะสังอะไรไป
ปิดเลยค่ะ
มันไม่ใช่
ไม่
มันมีรากมันคือกองคู่
ปิดไว้
โอเค
นะเป็นต้นไม้
เซลฟี่เลย
ในเรื่องจาก
เราไปถึง
เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรจะมีชื่อต้นไม้หมดแล้วเราก็
อันนี้เซลฟี่
ต้นไม้นั้นมาปลูกในการปรุงดี
ถ่ายตัวเองได้
เราก็จะรู้ว่ามันชื่ออะไรภาษาท้องถิ่นเรียกอะไรจังหวัดนั้นเรียกอะไรจังหวัดนี้เรียก
นี่ถ่ายตัวเอง เพราะว่าเป็นคนนู้นก็เป็นการถ่าย
ไป เรื่อยๆ
คนอื่นจะต้อง
นี่แหละ
พิจารณา
คือความรู้นี่ถ้าไปเอาปราชญ์พื้นบ้านชาวบ้านมาเนี่ยนำไปนี่แกจะรู้หมดอธิบายสรรพคุณละเอียด ผมก็จำเข้ามาเฉยๆได้แค่ที่ปากเข้ามา แต่อยากรู้ตลอด
เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติหรือว่าแอปคะ
อะไรนะ หนึ่งสองเอา หนึ่งเอาไม่ใช่ครับ
มานาวินมา
พวกเรา
โอกาส
หันหน้ามานะหนึ่ง นะครับ รูปหนึ่งหนึ่งสองสาม ครับผม
กับที่เราทำฝายมันจะแตกต่างกัน แล้วโซนนี้ไฟป่าจะไม่เกิดค่ะ ก็เป็นการเปรียบเทียบให้ชุมชนได้เห็นว่าในพื้นที่ต้นแบบที่เราทำฝายมันมีความชื้นขึ้นจริงๆ เพื่อที่จะเป็นเหตุผลหนึ่งในการเชิญชวนให้คนมาช่วยกัน ทำฝายให้ได้เยอะๆตามพื้นที่ต่างๆเพื่อที่จะ
ป่าพื้นนี้มีลักษณะเป็นป่า แบบนี้ป่าเต็งป่าลังมีไหมมีสลับไหม
ป่าเต็งรังค่ะ
มีไหม
ค่ะมีค่ะ ทีนี้เวลาน้ำฝนมา ฝนจะแรงแล้วก็มาเร็วไปเร็วแล้วก็มันเป็นพื้นทราย มันจะไปได้เร็วถ้าเรามีฝาย
การดักไว้
ชะลอไว้มันก็จะลง
ขออนุญาตผมหรือยังขึ้นเดินนะ
ไม่กล้า มีซาเล้งแค่สองคัน
แมลงปอยักษ์ไปแล้ว
เราจะเดินไปอยู่ยังไกลอยู่นะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ วันนี้มาทำอะไร
มาเดินป่าจ้ะ มาเดินป่าค่ะ
มาเดินป่า เดินป่ามาประเมินรางวัลให้กลุ่ม
ลูกโลกสีเขียวกลุ่มเยาวชน
โรงเรียน
กมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ที่เขากำลังทำกิจกรรมอยู่
บอกอะไรเขา ห้ามบินนะรู้ไหม
ห้ามบิน
โอ้โหเล่นอะไรเนี่ย GoPro หรือเปล่า
เราเอามาไหมลูก
เล่น GoPro เลยเหรอ
ประมาณนั้นแหละ
อะไรที่นี่
เท่าไหร่16,000 17,000
มันดีอย่างนี้เองนะผมเป็นยูทูบเบอร์เขาถือกัน
เราก็มี
ยูทูบเบอร์ไทยก็อยากไปประเทศลาวยูทูบเบอร์ลาว
เราก็ยังมาประเทศไทย
จะบ้าตาย
อย่าไปหลอกมันมาถูกปิดเอา ยืนเฉยๆเนี่ยมันไม่ทำอะไรหรอก ไอ้นั่นเป็นเขา ไอ้นี่เป็นต้น ไปกินไม่
เห็ดคือสิไรเห็ด
คนอยู่นี่คนบ้านนี่เข้าไป หมกที่โน่นสูงอีกเป็นป่า
ไม่ใช่
มันเป็นสมอป่าครับ บ้านน้ำมันเอิญบักเหลี่ยม
หมักเหลื่อมก็คือหมักเหลื่อม สมอก็คือสมอ
เขาจะเอารับซื้อกิโลละบาท
นั่นแหละที่ไปกินเม็ดใช่ไหม
แล้วเอาขึ้นมาขายว่าสมอแช่อิ่มเขาจะเขียนในถุงว่าเงี้ยเอา
เขาหลอกขายไงแล้วเราก็เลยหลอก
แต่ไปกินดูก็อร่อย
อร่อยมักเหลื่อมอร่อย
ที่บ้านน้ำมันเนี่ยจะผ่ากิน
เปิดปาก
หลายลูกอยู่หลายลูกอยู่
นี่ยังไม่สุก
คุณ
ยังไม่สุก
นั่นนั่นยุบไม่นั่นนี่สุกนั่น
มัน
นั่นอันหนึ่ง นี่
ตาดี
มันปกติแล้ว
นี่อยู่ใกล้ๆ
ต้นโคก
มันกินมากหรอ
กินได้ถ้าสุกนี่มันจะหวาน
แต่ต้องให้มันสุกก่อนลูกมันฝาดฝาด
ตอนนี้มัน
ต้นอย่าง
ก้นโคกค่ะ
ก้นโคกก้นโคก
ก้นโคก ก้นโคก แต่ว่ามันกินยังไม่ได้ลูก
ไปครับไป
ไปนั่งรถ
ไปนั่งรถค่ะ
รถมีเยอะเหรอคะ
เอากุญแจไหม เอากุญแจไหมไปก่อนไหม
อะไรนะพี่
ไปที่รถก่อน
ให้หนูกลับไปเหรอ
เข้าไปนั่งรถ
กำลังจะบอกว่าตาไม่ไหวหรอกแต่หนูว่าไหว
จะเป็นห่วงค่ะเขาไม่ห่วงตาเขาบอก แต่มีการเดินได้ค่ะมีการวิ่งแป๊บเดียวค่ะ 3 กิโล
บอกแล้ว ปาด3 ลูก หรือแต่กระดูกกลับมา
เดินไหวถ้าคุณตาเดินไม่ไหวหลานชายบอก
กลับมาลุกนู่นกลับไป
บอกจะตรงเลยนะลูก
เราเตรียมน้ำไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวพวกเรากลับ
เดินกลับไหมคะ
อาจารย์ไม่รู้ว่ามีข้อมูลลับอย่างที่เขาไม่ได้บอกพวกเรา คือเวลาผู้นี้มาเป็นเด็กนะเขาไม่เคยเดินเลยเขาขับรถ ดังนั้นเราจะไปครับ
เราอย่าไป
ไกลมาก
ไกลไกลค่ะไกลไกลอยู่ค่ะ
ไปพวกเราเดิน
ออกไปรอ
มาดิเฮ่เฮ่ด้วย
โอ้ยเป็นยังไง
เดินไหวเยี่ยมมากเลย
แต่ไปหอด ธรรมดาเด้อ ตั้งกล้อง มาอยู่ในป่ามันก็จะหา GPS ยากนิดหน่อย หาดาวเทียมยากนิดหน่อย โอ้ย โอเคครับทยอยเดินตัวเลยนะเดินมาทางนี้นะครับ
ต้องการส่งลงในกลุ่มนะลูก
ครับผมเดี๋ยว ส่งลงกลุ่มไล่
ไหนเห็นไหมวีงักปะโอ้ยเราไปเหยียบมันทำไม
เดินไปแล้วก็เอาร่มก่อน
ตะวันเราตะวันหัน ชมาโชในโมชโมชิมะชิมะถ้าไม่มีอะไรก็เหมือนต้นไม้ที่มันตายถ้ามันตายแล้วคือตายคือตาย ตายก็ตาย
แหมมันไม่อีซิงก็ลิกินกูดอย่างในป่าแบบ
ผมรักก็เหมือนขยะถ้ามันเป็นขยะมันก็ความรัก
แสดงว่าเขาเลิกกล่องนั้นมาแล้วเหรอ
แปลว่าอะไรชื่อโรงเรียนเรา
ที่โรงเรียนกำมะลาไส
แปลว่าอะไร
คำว่ากำมะลาไสแปลว่าดอกบัวครับ
มันน่าจะมีสองคำ
กำมะลา
กำมะลากับ
ใส
ใส
กำมะลาแปลว่าดอกบัว
ใสแปลว่าอย่าง
เติมใสเข้าไปน่าจะมาเติม
โรงเรียนใสสะอาด
ใส
ไม่
เดาเดี๋ยวมันสอบ น่าจะแปลว่าที่อยู่ของบัวก็หมายถึงหนองบัว
หนองที่เต็มไปด้วยบัวจริงๆป่ะครับ
ใช่น่าจะใช่ไปถามคุณครูดูนะ
ครับ
ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
อันนี้หมายถึงที่เล็กเคยพูด
ต้องรู้จักที่
มันมีรางวัล ที่โจทย์เขาคือ นวัตกรรมเพื่อลดโลกร้อน ของพอร์ตเนี่ยนะก็ได้บอกอาจารย์เขาไว้ ลองไปดูในเว็บของทีวีบุรพาตอนนี้คิดว่าเขาน่าจะขึ้นแล้วแหละ นะแต่เงื่อนไขมันคือ อาชีวศึกษา ใช่ไหม เรามีรุ่นพี่อาชีวะหรือใครเนี่ยมาทำโครงการร่วมกันแล้วก็ เสนอใช่ไหมแล้วก็ทำหลายอย่างที่อาจารย์ทั้งหลายเลยบอกเฮ้ย เราทำเรื่องไฮโดรโลจีไอ้น้ำอ่ะไหลไปไหนมาไหนทำนู่นทำนี่แม้กระทั่ง AI ที่คุณจะไปติดกล้องติดอะไรเนี่ย มันน่าจะเข้าข่าย นะลองพัฒนาดูไปอ่านโจทย์ก็ดูดีๆนะ แล้ว คิดว่าปลายตุลาก็ตัดสินแล้วอย่างน้อยสุดเงิน 80,000 ได้มาแล้วก็มาทำประโยชน์อะไรได้
ไปดูข้อมูลได้ที่ไหนคะ
เด็กๆดูหน่อย สตังค์มาแล้ว อยู่ในกระเป๋าผม ยังไม่ได้โอนให้ครับ
คุณครูของก็ แก่เริ่มแก่ค่ะน้องๆก็จะสานต่อ
ครับ
เป็นรุ่นลูกศิษย์ค่ะจะเป็นลูกศิษย์ของครูกล่อมแต่ว่ามาเป็นคุณครูด้วยค่ะตอนนี้ ก็เลยเรียนแกก็เรียนมาคือทำมาเรื่อยๆตั้งแต่ตอน อยู่มัธยมค่ะโรงเรียนเดิมที่หนูย้ายมา
ก็ติรีบมาเลย ตอนถึงแยกจะเลี้ยวตรงมีไทยอ่ะจะโทรบอกแล้วรถไปไม่ได้แล้ว
ก่อนหน้านั้น
น้ำหนักให้การประเมิน
แดนเซอร์ต้นคูณลุกเต้น
แดนเซอร์มากันครบ
โรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนเมืองไทยนนสว่างวิทยาครับ
คิดว่าโตขึ้นแล้วจะไปเรียนที่ไหน
จะไปเรียนอยู่กรมลาไสยครับ
กรมลาไสย ไกลไหมจากบ้านเราไป
ไม่ค่อยไกลครับ
ไม่ไกลเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
กรมลาไสย
มาแล้ว3 กิโล มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปต้อนรับหน่อย เผื่อเย็นนี้จะได้กินแกงเห็ดตาโล่ ลงแล้ว
ลอยน้ำตาให้มันไหลบ่อายฟ้า ดิน สูญสิ้นแล้วความรักนาทีสุดท้ายได้คำว่าเลิกกันบ้านหัวใจของอายผูกพัน มือเจ้ากับเขา หักสองเขา ถึงตอนอวสานเก็บกู้บ่ทัน ได้รางวัลตอบแทนเป็นน้ำตา
พร้อมกันครับ
ระเบิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพวกเขาเจ้าทายโอนในความเป็นเรา ยกให้เขาไปทีละน้อยไอ้วิ่งไขว่คว้าตามใจเจ้า
จักแล้ว
ไปเบิ่งเห็ดตาโลแนวจะได้มามันต้นทาง
นี่ก็ไม่ใช่มนแคนนะ
แดนเซอร์พร้อม
มนคูดเป่าแคน
แดนเซอร์ค่ะแดนเซอร์คู่ค่ะ
แดนเซอร์คู่เดี๋ยวอาจารย์จะเป็นแดนเซอร์คู่เหรอครับ
ไปลูกไปลูก
ผมปิ๊มมา
นักเรียนไปลูก
สาวเล่าไตเฮ็ดบาปหัว